สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีมาเที่ยววัดตะโกครับ โอ้ ไม่ได้มานานก็อลังการ ใหญ่น่าดูเลย ร้านค้าก็เยอะนะครับ ร้านค้า ร้านค้า ร้านขาย มีทั้งข้างนอกทั้งข้างในนะครับ วัดตะโกครับ มีทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลยครับ นี่ โอ้ ของกิน ก็มีแค่ตรงประมาณนี้นะครับ ก็ข้างๆทาง ตรงนี้น่าจะให้แม่ค้ามาขายตรงนี้ได้เนาะ ที่ว่าง อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้น
ที่พูดอะไรเนี่ย พื้นที่ไว้
โอ้โห อันนี้ร้านน้ำกับร้านลอตเตอรี่ อันนี้เช่าเขาเหรอครับพี่
เช่าครับ เช่า
เช่าเขา
เช่าเขา
เอ้า หน้าบ้านเขา เราต้องเช่าใช่ไหม
หน้าบ้านเขาเช่า ในพื้นที่อย่างพื้นที่ของวัดใช่ไหม
อ๋อ
พื้นที่ของวัดน่ะติด
พื้นที่ของวัด
ติดไว้
อันนี้ของวัดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ว่าเขาปิดห้ามจอดตลอดแนวอีก
จอดตลอดแนว
เออ แต่รถนี้สิทธิพิเศษหรือเปล่า
แล้วเนี่ยอย่างทัวร์มาทำไมจอดได้ จะว่ากีดขวางการจราจรก็ไม่ใช่
ถ้าเอาตัวนี้ออกแล้วให้รถจอดหรือว่า
ให้พ่อค้าแม่ค้า
ให้พ่อค้าแม่ขาย
ที่อยู่ด้านในที่ไร่อ่ะ
อ๋อ
มาขายตรง
อ๋อ คือข้างนอกตรงนั้นเขาไล่เหรอ
เขาไล่
อ๋อ แล้วทำไมไม่ให้มาขายตรงนี้นี่
ใช่ ไม่มา
แล้วก็กั้นไว้ตรงนี้ มันก็จะได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวไทยไป
จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างวัดกับพ่อค้าแม่ค้า
ใช่เนาะ
จะได้ไม่ต้องมาถกเถียงกัน
อันนี้ก็เช่า เช่าเขาเหมือนกัน พูดถึงว่าพ่อค้าแม่ขายมาขายตรงเนี้ย เก็บเขา
ใช่ ค่าบำรุงวัด
ค่าบำรุงวัดไปนะครับ แต่ละเดือน แต่ละเดือน
ใช่
แต่ละเท่าไหร่
วันทุกคนอ่ะจ่าย
อ๋อ เขาก็เต็มใจให้อยู่แล้วใช่ไหมพี่
ให้อยู่แล้วครับ
เต็มใจให้
เพราะว่าเงิน
ก็อย่างเดือนละพันก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
เออ
อย่างหนึ่งค่าขยะ ค่าบำรุงวัดอะไรวัดเนี่ย ร้านค้าให้ได้หมดแหละ แต่จะกันไว้ทำไมเพื่อ
แต่นี้เขาไล่แล้วก็คือ
ทุกคนก็เข้าไปอยู่ข้างใน
เข้าไปอยู่ข้างใน เข้าไปอยู่ข้างในก็โดนไล่อีก
โดนไล่อีก
ขนาดทั้งพื้นที่เป็นร้อยพันไร่
ใช่ ไม่ได้กีดขวางการจราจร
ไม่ได้กีดเลยตรงนั้น
ใช่
โอ้โห
วันนี้พอมีปัญหาก็ว่าจะเอารถแมคโครไปกวาดร้านค้าอีก
โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บริเวณนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่ก็เห็นพ่อค้าแม่ขายนะครับ เดือดร้อนนะครับ พี่หาเช้ากินค่ำ ผมสอบถามเลย อันนี้ขอโทษนะครับ
ครับ ครับ
วันหนึ่งเนี่ยพี่เช่าเดือนหนึ่ง 3,000 เนาะ แล้ววันหนึ่งพี่ขายได้ประมาณวันละเท่าไหร่ อันนี้ขอโทษ
หักค่าโค้กค่าอะไร วันหนึ่งอ่ะ ขายได้ 1,000 หักค่าโค้กค่าน้ำแข็งเหลืออยู่ 300 200 300
เหลือวันละ 300
ใช่ แต่วันละ 300 ผมต้องมาจ่ายค่าที่ ตกวันละ 100
ตกวันละ 100
ค่าที่วันละ 100
ก็คือพี่หักออกไปเลยวันละ 100
ก็จะเหลืออยู่ 200 เต็มที่ไม่เกิน 500
โอ้
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เราโอเคได้อยู่ วันละ 500 กว่าบาทได้อยู่
อันนี้ก็ 3,000 ลอตเตอรี่ก็ 3,000
ใช่
กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นั้นเนี่ยนะครับ ดูนะครับ พ่อค้าแม่ขาย แต่ไอ้ตรงนี้คือที่เขาทำเป็นล็อกๆนี่ก็คือเช่าเหมือนกัน
อันนี้ของพื้นที่ล็อกๆด้านในใช่ไหม
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยที่
พื้นที่ของเอกชน
อ๋อ นี่ของเอกชน
ของเอกชน เขาจัดพื้นที่ล็อก
จัดพื้นที่ล็อกให้
ล็อกให้
แต่ว่าพ่อค้าที่ว่าไม่มีพื้นที่เราก็ต้อง
ต้องดิ้น
ต้องดิ้น
ใช่
คือเขาจะไล่อะไรยังไงเราก็ต้องดิ้นหาให้ขายได้
ถ้าวันหนึ่งเขาขายได้วันละ 200 300 ค่าที่เดือนละ 3,000
โอ้โห
ค่าที่เดือนละ 3,000 ก็
เห็นใจเหมือนกันนะเนี่ย
วันละ 200
โอเค เดี๋ยวผมเดินไปฝั่งนู้นแล้วกันครับ ขอบคุณครับพี่ ครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พ่อค้าแม่ค้าอยู่แถวหน้าวัดตะโกนะครับ ก็ความลำบากนะครับ ก็หลายอย่างนะครับ ก็เห็นใจนะครับ ก็เห็นใจนะครับ นี่ก็จะเป็นของเอกชนนะครับ เอกชนให้เช่านะครับ ตรงนี้ก็ถ้าคนมาเยอะนะครับ นี่ มีเลยครับ ป้ายห้ามตั้งร้านค้าตลอดแนวนะครับ นี่ก็เขตวัด ปกติน่าจะตั้งได้นะ ปกติน่าดูไปแล้วน่าจะตั้งได้ดี ก็พื้นที่ก็ได้อยู่นะ เนี่ย ตรงเนี้ย นี่ครับ เราก็ซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 โอ้ นี่ก็ยายก็ขายครับ อันนี้น่าจะเขตวัดนะ
是哪边啊？是这边还是那边？
อันนี้เขตวัด ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งจอดรถ ห้ามเข้าเลยนี่ ตรงนี้ ห้ามเข้า
เมื่อก่อนน่ะเข้าได้ดิ
แต่ก่อน
มาน่ะเดิน
อันนั้นแต่ก่อนไง แต่ตอนนี้ไม่ใช่ คือเข้าไม่ได้ไง
เคยมาครั้งหนึ่ง
ก็ต้องเดินจากฝั่งนู้นมานะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ก็จอดรถ มันก็ได้เดินแค่ข้างในนะ ที่จอดรถน้อยมากข้างในนะครับ ที่จอดรถน้อยมาก แต่ว่าเป็นข้างนอก ฝั่งนู้นน่าจะมีที่จอดร้อยไร่พันไร่นะครับ นี่ก็บรรยากาศ
มีห้องน้ำเหรอมีแกไหนชู่ปะ
บรรยากาศเย็น เย็นเย็นนะครับตอนนี้บ่าย 3แล้ว บรรยากาศเย็นมาก ร่มรื่น นะครับ ร่มรื่นคนก็มาเรื่อยๆนะครับคนก็มาเรื่อยๆ คนก็มาเรื่อยๆ
เข้ามาแม่ไหม
คนก็มาเรื่อยๆนี่ครับ ศาลาฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งด้านนอกนะครับ ฝั่งนี้ อ๋อนี่อะไรวิ่ง วิ่งแล้วรวย เนี่ยครับก็จะเป็นฝั่งด้านนอกอีกทางหนึ่งนะครับ ที่ กราบไหว้สักการะบูชานะครับอยู่ด้านนอก อีกที่หนึ่ง โอ้ ก็จะเป็นลานจอดรถ อีกทางหนึ่ง เป็นลานจอดรถอีกทางหนึ่ง นี่คือ เอารถเข้ามาข้างในได้ ตรงนี้ก็เอารถเข้ามาข้างในได้นะครับ มีทางข้างใน และ ด้านนอก นี่ก็ จะเป็น ด้านใน ด้านไหนนะครับด้านใน ยังครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทางด้านหลัง ด้านหลังวัดหรือว่าด้านหน้าวัดวะ
ด้านหลัง
ด้านหลัง ด้านหลังฝั่ง ข้างนอกนะครับ ฝั่งด้านนอก อ๋อ แม่ค้าหายไปไหนหมดอ่ะ นี่เห็น เขาว่าตรงนี้ก็ไม่ให้ขายนะครับโดนไล่ก็ดูกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันอะไรนะ เป็นยังไงพอดีผมเดินมาจากฝั่งนู้นเมื่อกี้ก็คุยกับพ่อค้าขายน้ำอยู่คนหนึ่งเหมือนกันตรงหน้าวัดเลย
ก็
ที่มีพื้นที่ว่างแต่ว่าเอา อะไรไปตั้งไว้อะ
นั่นแหละ
ใช้โซ่
อืม
อ๋อตรงนั้นก็ไม่ให้ขาย อยู่ตรงนี้ก็ไม่ให้ขายไล่แต่ก่อนคือจอดรถตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ
ข้างในจอดไม่ได้แต่ตอนนี้ณตอนนี้ก็คือ
ก็คือเมื่อเช้าอะค่ะที่มีปัญหาใช่ไหมคะ
มีปัญหากันปุ๊บ
เขาก็เลยบอกว่าให้เอารถขึ้นไปจอดลานปูนให้หมด
ให้เอารถขึ้นไปจอดข้างใน
ไม่ให้รถจอดข้างล่าง
ไม่ให้รถจอดข้างนอกแล้ว
ก็แม่ค้าก็ขายไม่ได้ไงพี่แค่แม่ค้าไงส่วนถ้ารปภโบกรถมาจอดข้างล่างรปภคนนั้นก็
รปภ.ก็ต้องโดนไล่ออกอีก
ใช่
หรือถ้าพวกผมขึ้นไปขายข้างบนลานปูน
ก็นั่งกันมอง
รปภ. ก็เดือดร้อน
รปภ. ก็เดือดร้อน แม่ค้าพ่อค้าก็เดือดร้อน ผมถามหน่อยเหอะ เนี่ย ลงทุนมาวันหนึ่ง วันหนึ่ง อ่ะ วันหนึ่ง
วันหนึ่งนะพี่
ลงทุนเท่าไหร่ครับ
ของผมก็ต้องมี 3-4 พันนะพี่
3-4 พัน แล้วขายได้เท่าไหร่ครับ
วันนี้ขายได้ 700
700 ลงทุน 3-4 พันก็เห็นใจนะครับ เห็นใจนะครับ เห็นใจ แล้วอย่างลูกชิ้น เอา ถ้าน้ำยังพอเก็บไว้ได้ แต่อย่างลูกชิ้นนี่ก็คือจบเลยนะ อ้าว 4-5 พัน ถ้าเกิดลูกชิ้น
มะม่วงเนี่ย
ไม่หมดอาเสีย
หมื่นกว่า
โอ้โห
30,000 กว่า เป็นแสนพี่ รอบนึงอะ มะม่วงเนี่ย
สู้ๆ ครับ
30,000 กว่าเป็นแสน
เห็นใจนะครับ
สุกมาก็จบแล้ว
ใครดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อค้านะครับ ข้างวัดนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ ถ้าบารมีหลวงพ่อมีจริงนะครับ ก็ช่วยๆ พ่อค้าแม่ขายนะครับ ได้ขายอย่างมีความสุขดีกว่านะครับ ก็อย่ามีอะไรปิดกั้นเลยนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกัน สวัสดีครับ